สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและทั้งสองตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์หกศูนย์เลขท้ายสองตัวบนหกศูนย์เลขท้ายสองตรังหนึ่งสาม ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวออกเจ็ดเจ็ดศูนย์ สองตัวบนเจ็ดศูนย์เลขท้ายสองตารางศูนย์สามและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวออกแปดสี่แปด สองตัวสี่แปดเลขท้ายสองตารางสี่หนึ่งนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักสิบครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์และหลักหน่วยครับ นำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น จากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับมาดูกันจับคู่ชุดสองตัวบนครับนำหลักสิบสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ จับคู่หลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สอง หก เจ็ด จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ดครับห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว จะได้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ดครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ดครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดรวมทั้งหมดชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับเป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลักสิบครับหลักสิบ สี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้า สองตัวครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดดึงเลขหกครับ และดึงเลขเจ็ด สองตัวครับวางหลักหน่วยผมนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าครับจับคู่หลักหน่วยสองตัว หกและเจ็ดครับย้ายชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีสี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ชุดครับสี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆนะครับมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรไหมครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดดึงเลขหกครับ ดึงเลขหกและดึงเลขเจ็ด สองตัววางหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดสี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ดครับจะได้ชุดสองจะได้ชุดสามตัวบนหวย ฮานอยเดินครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยสรุปจับคู่ไว้ครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้หก สี่ หก หก สี่ เจ็ด หก เก้า หก หก เก้า เจ็ดครับเจ็ดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้เจ็ด สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า เจ็ดครับรวมทั้งหมดในชุดสามตัวบนแปดชุดครับ นี่คือชุดสามตัวบนชุดตรงๆของหวยฮานอยครับ ในชุดเด่นสองตัวบนและสามตัวบนผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองสมาชิกดูนะครับในชุดสามตัวบนทั้งหมด แปดชุดเด่นนะครับสรุปจับคู่ไว้แปดชุดชุดเน้นครับเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่เจ็ด เก้า หกครับเน้นเจ็ด เก้า หกครับรองไปที่นะครับชุดรองเป็นที่หก เก้า เจ็ดครับรองหก เก้า เจ็ดเน้นเจ็ด เก้า หกรองหก เก้า เจ็ดนี่คือชุดสามตัวบนครับจากแปดชุดเหลือสองชุดครับหก เก้า เจ็ดและเจ็ด เก้า หกครับส่วนสองตัวบนครับสรุปเด่นไว้สี่ชุดครับในสี่ชุดชุดเน้นเน้นไปที่เก้า หกครับเน้นไปที่เก้า หกรองไปที่เก้า เจ็ดครับรองเก้า เจ็ดนะครับชุดรองเก้า เจ็ดเน้นเก้า หกและรองเก้า เจ็ดนี่คือชุดเลขท้ายสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอย ปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตารางกันต่อครับ เลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนออก ศูนย์สาม ครับ งวดล่าสุดออก ศูนย์สาม ครับหลักสิบครับนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณไว้มีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ หลักหน่วยครับนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้านี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วย เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ในหลักสิบสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าดึงเลขสองครับและดึงเลขเจ็ดนะครับดึงสองกับเจ็ดวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวครับสี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวสองและเจ็ดครับในชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นสรุปจับคู่ไว้ก็มีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ชุดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดรองมาที่เก้า สองครับเน้นรองมาที่สี่ สองครับเน้นสี่ เจ็ดรองสี่ สองนะครับนี่คือเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจับคู่เด่นในชุดสองตัวครับในชุดสองตัวที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดนะครับรวมทั้งหมดนะครับ เป็นเลขแปดชุดครับแต่ในชุดที่ซ้ำกันก็จะมีด้วยกัน สี่ เจ็ด สอง ชุดครับ เก้า เจ็ด สอง ชุดตัดออกชุดสองชุดตัดออกสองชุดจะเหลือสี่ หกชุดครับในหกชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี แต่สูตรคำนวณเน้นที่ฮานอยปกติครับในงวดล่าสุดครับในแปดชุดนี้ครับย้อนดูงวดล่าสุดครับวันที่ ยี่สิบครับที่ลงคลิปไปนะครับลงคลิปไป ก็ในแปดชุดนะครับในแปดชุดก็มาเข้าที่เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเลขท้ายสองตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดออกเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับเข้าที่เจ็ดสิบนะครับนี่คือข้อมูลในงวดวันที่ยี่สิบครับส่วนงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ดในแปดชุดนี้ครับหกชุดเด่นนะครับจะมาตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยครับมาดูชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวบนเน้นไปที่เจ็ดเก้าหกครับเน้นไปที่เจ็ดเก้าหกครับสองตัวบนเน้นที่เก้าหก สองตัวล่างเน้นสี่เจ็ดครับ สองตัวล่างเน้นสี่เจ็ดชุดรองครับสามตัวบนรองหกเก้าเจ็ดครับรองหกเก้าเจ็ด สองตัวบนรองเก้าเจ็ดครับสองตัวล่างรองสี่สองนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวและสองตัวล่างครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขเก้าวิ่งล่างเน้นเลขสี่ครับนี่คือเลขวิ่งหวยฮานอยครับ ในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนสองตัวล่างครับก็จะมีเก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สอง พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจากคู่กัน เก้า สี่ สี่ เก้า เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับมาลุ้นกันครับสูตรคำนวณนี้จะเดินตามสูตรถูกไหมครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางเป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าหรือไม่ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ